จังหวัดสุพรรณบุรีจัดพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี 2564 นายนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจัดพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี 2564 ที่บริเวณพระราชานุสรณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรีโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวางพานพุ่มดอกไม้สดและอ่านคำอาศิรวาทราชสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและนักศึกษาพยาบาลร่วมกันร้องเพลงมาร์ชพยาบาลก่อนจะมีพิธีมอบโล่รางวัลพยาบาลดีเด่นของชมรมพยาบาลจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2564 จำนวน 28 คนพร้อมมอบอุปกรณ์การเรียนแก่โรงเรียนวัดห้วยสุวรรณวราวนารามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในฐานะที่พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการพยาบาลและตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศโดยพระวิริยะอุตสาหะโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวกระทรวงสาธารณสุขจึงเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรีให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันพยาบาลแห่งชาติและเป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ